สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam เฟซบุ๊กแฟนเพจมารุโกะจังนะครับวันนี้มารุโกะก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาทำคลิปนะขอบคุณนะที่ทุกคนนะไม่ว่าแฟนคลับแล้วก็คนที่รู้จักบรรดาเพื่อนๆพี่ๆและผู้ใหญ่ที่นับถือกันนะที่ว่าร่วมอนุโมทนาบุญร่วมบุญนี้สร้างพระหลวงปู่สุขแห่งวัดมะขามเฒ่าเพราะว่าหลวงปู่สุขที่มารุโกะตั้งใจจะทำนี้เพื่อวันออกพรรษาเพื่อจะทำให้เสริมดวงเป็นนิมิตหมายให้แก่มงคลให้ บรรดาแฟนคลับมารุโกะแล้วก็บรรดาเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะให้มีความสุขกันวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปขอบคุณแล้วก็มาเป็นหลักฐานแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเงินที่ร่วมบุญแล้วก็จะบอกว่าบุญครั้งนี้จะทำมีการพิธีบวงสรวงหลวงปู่สุขในวันที่ 23 นะคะก็คือให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยใคร มีเดี๋ยวยังมีอีกหลายสายที่อยากจะร่วมบุญนะแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวจะทำคลิปขอบคุณที่หลังก็เอาตอนนี้เราแจ้งยอดณตอนนี้ก่อนเลยนะมารุโกะก็อันดับแรกเลยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับบุญครั้งนี้ในการสร้างหลวงปู่สุขเพื่อเป็นสิริมงคลขอขอบคุณสายพี่เด่นนะครับอเมริกามาจากอเมริกาเลยนะครับแฟนคลับแล้วก็บรรดาแฟนคลับของมารุโกะด้วยที่อเมริการ่วมอนุโมทนาบุญนะครับในนามของคุณพิทักษ์รัตนชัยคือพี่เด่นนะครับเป็นสายอเมริกาฟลอริดาร่วมมาในสายทั้งหมด10คนในการแจ้งชื่อ9คนแล้ว9คนในการครั้งนี้ก็คือคุณปริญญาหมดประดิษฐ์นะครับถ้าเกิดพูดชื่ออะไรผิดก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ และครอบครัวนะครับแล้วก็คุณวันชัยจองคนงามนะครับหรือคุณพี่หน่องนะครับ และครอบครัวแล้วก็คุณชวนนะครับ สารภูมินะครับก็และครอบครัวแล้วคุณณรงค์สิงหะนะครับและครอบครัวคุณอภิวัฒน์บุญญาหารและครอบครัว แล้วก็คุณสุพันธ์เม สวัสดิ์นะครับและครอบครัว คุณพงษ์ชัยจะและครอบครัว คุณสันติสุขแซ่ตั้งและครอบครัวแล้วก็คุณกิตติยาพันธ์โพธิรามนะครับและครอบครัวอันนี้จากสายฟลอริดานะครับจากยอดเงินนะครับก็คือ 7,900 ที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในการครั้งนี้ด้วยนะครับขอให้จงประสบกับความสุขทุกๆท่านเลยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับทำการกิจการที่ฟลอริดาขอให้รุ่งโกยเงินล้านมาเยอะๆนะครับแล้วก็มาอีกสายหนึ่งก็คือสายจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ สายจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็อาจจะมี ในสายของพี่มี่หรือสายของน้องเก่งนะครับก็ได้ร่วมบุญมาครั้งนี้ขอขอบคุณนะครับชาวสมาชิกประเทศญี่ปุ่นที่อยู่ที่ เจแปนนะครับร่วมทำบุญครั้งนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะพี่มี่แล้วก็น้องเก่งนะลูกสาวคนหนึ่งนะแล้วก็ขอขอบคุณสายของคุณกอยนะครับแล้วก็คณะสายของคุณกอยทุกๆคนเลยนะและครอบครัวด้วยร่วมทำบุญมาครั้งนี้นะคะก็เป็นจำนวนเงิน 2,100 บาทนะครับแล้วก็ขอบคุณสายแม่ต้อยทีนี้แม่ต้อยนี่ก็คือร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพด้วยก็คือ 2,000 บาทนะครับขอขอบคุณ ในบริษัทของแม่ต้อยด้วยที่ทุกๆคนได้ร่วมบุญกันไม่ว่ามากหรือน้อยก็คือการได้บุญเหมือนกันนะครับแล้วขอขอบคุณสายสีอมรสายสี อมรานะครับขอขอบคุณสายของพี่นวลด้วยนะครับแจ้งยอดหมด1,800นะครับก็คือขอขอบคุณมากๆทีนี้ขอขอบคุณนะครับสาย ประเทศญี่ปุ่นเมืองเกโรของที่มารุโกะได้ไปทำมานะครับแล้วก็ มีคนร่วมบุญด้วยก็คือขอขอบคุณพี่โต้งนะครับขอขอบคุณพี่โต้งแล้วก็ขอขอบคุณพี่หนุ่ยด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ น้องแอม แล้วขอขอบคุณน้องนนท์ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณพี่นุชนะครับขอขอบคุณ ทุกๆคนเลยที่ได้ร่วมบุญได้เอ่ยชื่อไปบ้างไม่ได้เอ่ยชื่อไปบ้างก็ ขอประทานโทษนะตรงนี้ด้วยนะขอขอบคุณก็คือพูดง่ายๆว่าสายนี้ นักแสดงในประเทศญี่ปุ่นขอขอบคุณมากๆเลยแล้วสายของน้องเมย์จากธนาคารกสิกรไทยเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 4,000 บาทขอขอบคุณมากๆเลยนะครับยอดสุทธิตอนนี้ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ยอดสุทธิทั้งหมด 21,940 บาท แล้วเดี๋ยวจะมี มาอีกสายแล้วก็ขอขอบคุณสายแม่ติ๊กด้วยแม่ติ๊กสายแม่ใบสีคนงามของลูกนะครับเป็นที่รักของลูกๆขอให้กิจการของแม่ติ๊กนะครับจงมีแต่ชื่อเสียงโด่งดังสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ สมาชิกบรรดาลูกๆหรือลูกศิษย์ของแม่ติ๊กก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะครับขอขอบคุณในการร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้แล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าเดี๋ยวจะมีมาช่วยบุญอีกในการทำบุญสร้างพระก็เลยทำให้เห็นว่าสายของมารุโกะที่ทำบุญสร้างพระนี่ก็คือ นี่คือหลวงปู่สุขยังไม่ได้แกะคือ ให้ดูรู้ว่าเพิ่งมาวันนี้เพิ่งมาส่งวันนี้แล้วก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ส่วนเงินในจำนวนของหลวงปู่เนี่ยในส่วนเงินต่างๆเนี่ยคือ ของมารุโกะนะจะต้องบอกนิดนึงว่า Maruko จะไม่ขอ เจาะจงเรื่องบุญว่ามันมากน้อยเท่าไหร่อะไรยังไง คือเงินทั้งหมดที่ได้มาถ้าเกินหรือขาดหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่สมมติถ้าขาดทางคือยังไงก็ไม่เป็นไรเพราะเราทำบุญอยู่แล้วแต่ถ้าเกินเราจะบอกว่าเงินตรงนี้จะมีการบวงสรวงก็จะเป็นการนิมนต์เป็นค่าปัจจัยในการเลี้ยงพระแล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระและจะได้อนุโมทนาบุญบุญครั้งนี้ขอให้ส่งกุศลไปถึงกับ ญาติมิตรสนิทสหายนะคะแล้วขอบคุณสายพี่เล็กด้วยพี่เล็ก PK Garden น่ารักอยู่แล้วขอขอบคุณนะคะบุญกุศลทุกบุญกุศลร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จทุกประการในการหน้าที่การงานขอให้พระคุณศรีคุณพระรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวาทุกชั้นฟ้าจงประทานแต่ความสุขและความบารมีแก่ทุกท่านสู่แก่ทุกท่านนะคะแล้วก็นี่คือ นี้ก็มีผู้มาร่วมเป็นสักขีพยานคือป้าปุ๊กแห่งบัมโบขอขอบคุณสายบัมโบด้วยลืมเลยขอขอบคุณสายบัมโบนะคะทุกๆคนเลยนักแสดงบัมโบทุกๆคนที่ร่วมบุญในครั้งนี้ขอให้ชาวคณะบัมโบถ่ายรูปกันปังๆนักแสดงคาบาเร่ไม่ว่าหญิงหรือชายก็ขอให้รวยพร้อมๆกันอันนี้คือป้าปุ๊กป้าปุ๊กมานี่กันแล้วมานี่มานี่
เอ
ป้าปุ๊กมานี่มานี่มาตรงนี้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 ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
นี่ร่วมมาเป็นสักขีพยาน
ค่ะ
วันนี้องค์มาเป็นไงมาแต่เช้าเลยใช่ไหม
สวยงามมาแต่เช้าเลย
แต่เช้าเลย
ยังไม่ได้นอนเนาะนอนนิดนึง
ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ
รอองค์ปู่อยู่
หลวงปู่อยู่ก็คือร่วมเป็นสักขีพยานวันที่23นะถ้าเกิดยังไงก็
ค่ะ
ตั้งจิตให้ดีนะเพราะว่าจะมีการเลี้ยงพระเนาะ
น่าฮะ
บวงสรวงท่านนะก็คือขอขอบคุณบุญนี้ทุกๆบุญนะคะ
ค่ะ
ส่งผลบุญให้แก่ทุกท่านนะคะใครที่จะทำบุญกับสาย
ค่ะ
Maruko ได้ยังอยากร่วมอีก ก็แจ้งได้เนาะเพราะบุญตรงนี้ก็คือเราเอาเงินเข้าบุญหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีเรามีการนับเงินให้เห็นด้วยโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนไปเราเนาะลาด้วยภาพหลวงพ่อนะคะ
โอเคค่ะนี่ ดูรอบๆลงมา นี่ ดูกายท่านใกล้ๆก็ได้นี่เท่าคนจริงนะ นี่ ดูท่านยิ้มนะคะเป็นบุญบารมีออกพรรษาโอเคค่ะพบกันใหม่นะกับ Maruko จังซุปตาขอบคุณมากค่ะ